สวัสดีครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ก็วันนี้มี พระ กุอีกหนึ่งองค์นะครับที่ ผมพยายามตามหาคำตอบนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมได้พบคำตอบแล้วนะครับผม ก็คือพระกุเนื้อชินพระกุเก่าพระกุยุคทราวดีพระปางอุ้มบาทพระปางไสยาสน์เนื้อชินนะครับผม พระกุเก่าที่หายากมากๆซึ่งมี ซึ่งพบน้อยน้อยนะฮะซึ่งพบได้น้อยนะครับผม ปางทราวดีนะฮะศิลปะทราวดีนี่ก็มีอายุนะครับ ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยปีนะครับผมไม่ต่ำกว่าแปดร้อยปีนะฮะ สังเกตจาก นะครับ เนื้อนะฮะวรรณะของ ขององค์พระนี่นะครับผม นะฮะความเก่านะครับผมเชื่อว่าว่าถึงนะครับผมแล้วศิลปะเนี่ยศิลปะเนี่ย ศิลปะในแต่ละยุคมันมันโกหกกันไม่ได้นะครับผมศิลปะกับความเก่ามันโกหกกันไม่ได้นะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้น่าจะ นี่ก็เลี่ยมแบบโบราณด้วยนะฮะเลี่ยมบางเลี่ยมบางนะครับผม อันนี้ก็ออกเป็นสนิม สนิม จะดูว่าชัดสนิมออกสนิมออกแดงๆนิดๆนะครับผมเป็นเนื้อชินสนิมออกแดงๆนิดๆนะฮะ นะครับ เป็นพระกุยุคทราวดีนะครับผมพระกุยุคทราวดีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมหาคำตอบได้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับผม หรือใครคิดว่าไม่ใช่นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ขอบคุณครับ